สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำหมกหม้อลูกฮวกนะคะ นี่ลูกฮวกที่เราซื้อมาจากตลาดคอนสารนะคะ จังหวัดชัยภูมิค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะผัดเครื่องนะคะ ก็จะเป็นเครื่องสมุนไพร มีตะไคร้ หอมแดงนะคะ ตะไคร้หอมแดงแล้วก็ข่านะคะ รากผักชีนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะผัดเครื่องนะคะ ให้หอมก่อนนะคะ เป็นเครื่องสมุนไพรนะคะ ที่เราจะทำหมกนะคะ วันนี้เราซื้อฮวกมานะคะ ก็คือตัวฮวกที่เป็นลูกอ๊อดนะคะ อันนี้คือ 50 บาทนะคะ ขีดละ 25 บาทนะคะ ก็คือถ้าเป็นกิโลก็คงจะ 250 บาทนะคะ นี่เราซื้อมา 2 ขีดนะคะ 50 บาท อันนี้เราก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้นะคะเราผัดเครื่องพอหอมแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำลงไปแล้วนะคะ หมกหม้อเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวลองดูนะคะ เดือดแล้วนะคะ เราใส่ลูกฮวกลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้ โอ้ คนให้เข้ากันเลยเหรอ มันติดอยู่ตรงนั้น แล้วทำไงต่อคะ เติมน้ำปลาร้านะคะ ลงไป 1 ช้อนนะคะ 1 ทัพพีเลยนะคะเนี่ย โอ้ มีความหอมนะคะ อันนี้ไม่ได้เป็นเมนูโปรดของป้านุ้ยนะ ตามด้วยชูรสผงนัว 1 ช้อนนะคะ เราก็ใส่น้ำปลาเพิ่มไปอีก หนึ่ง คนให้เข้ากัน โอ้ นะคะ เป็นพริกลูกโดด ตามด้วยต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็ใบแมงลักนะคะ เมนูหมกหม้อ หมกหม้อก็ฮวก เป็นไงคะ ฝาเลย เนี่ย เดี๋ยวป้าจะขอตักดูหน่อย โอ้โห เดี๋ยวทีนี้ก็จะปิดฝาไว้นะคะ ค่ะ หลังจากที่เราปิดฝาได้สักแป๊บหนึ่งนะคะ หมกลูกฮวกของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามจนจบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ